ມານພີ່ນ້ອງມາຮອດປຶບເຜນເນາະໄມ້ັບີ2ໜໍ່ນາ ผลงานซาลาะมันนี้ห้าหนวใหม่ได้ลลยเติบเนาะนพอได้แกงอยู่พี่น้องเดี๋ยวสบายดีทุกคนสบ,บายดีเอฟซีพี่น้องซาลาว์างและเอฟซีพี่น้องฝั่งไทยคือเกาพี่นอ้องมันนี้มาพอกับซองทาละคือเกาพี่นอ้องมันนี้ซาลากะสิผ้าพี่น้องแบกเสียมพี่น้องสิผ้ากันละไปห้าหนวใหม่อยู่แคมเซ่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้เอื่อยเพิ่นกำลังเลาะเก็บพักอยู่นี่เนาะเก็บอนัน ยอดมักบัวปลาพี่น้องบ้าเป็นบักหไร้หนึ่งยอดบักบวปลาอยู่สวนเขาเจ้าพี่น้องนี่อยู่สวนมันต้นเขาตอนนี้เนาะท้องหลากกำลังอยู่ที่สวนมันต้นเบืองทางหลังเต็มแต่ยอดยอดบักบวปลาพี่น้องท้องหลากกะกะว่าสีเก็บยอดมักบัวบแน่แล้วก็สีไปหาหน่อไม้นำพี่น้องหน่อไม้กันอยู่แถวนี้แหละอยู่แคนเซ่เนาะอยู่เบื้องหลังของเฮาพี่น้องคันเฮาข้ามตัวนี้ไปฝุ่นกะสีฮอดแคนเซ่อะไรพี่น้องค่ะสีพาทุกคนไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องหน่อไม้ เสมอในกาสิเป็นหน่อไม้ไฟปานะพี่น้องรายการบางทีมันก็สิเป็นหน่อไม้นางนิ่เนาะเพราะว่าฝนกำลังตกเสมอนี้น้าจะนอไม้ก็น่ะสิปงเนาะเดี๋ยวตอนนี้น้องละกะกับเอือยกระสิพากันเก็บยอดมักบวบก่อนนะพี่น้องก่อนสิไปหาหน่นอไม้ต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้อยู่ขวางนาหน้าเฮาก็คือเอาเบิร์ะพี่น้องไปพี่น้องไปหาเลาะเก็บผักก่อนแล้วกาสิพา,าพี่น้องไปหาหน่อไม้น้ำกันมานพี่น้องมาหอดปุ๊บเห็นหน่อไม้ปั๊บมีซ่องนอเนาะ นี่องสามกำนองน่อยๆพยน่องนี่บ้ามานเดอ้ไม้นางดินนาะพี่น่องมานมานมานนางดินนางดิน เน่อยเน้นๆเนาะพอได้เอาอย่างสีเลยเนาะหืมนกไหมยามนี่พี่น้องเซแคเซ C มาดพี่น้องมานมาดนี่เนกใหม่พี่น้องกำลังเป็นแบบนี้เนอนี่เนาะ มีลายได้หน่อไม้นี่พี่หน่อแต่ว่ามันหนังหน่อยเฉยๆนี่เด้นี่หน่อไม้ป้าพี่น้องกำลังออกกระดกกระเด็ดเนาะพี่น้องขันแบบนี้จะเม็นหน่อไม้พี่น้องขาชุ่ยอ่ะ

มาพี่้ออโนออยู่นี่กำงาม ค่ะพี่น้องหลังจากไปหาหน่อไม้มาเมื่ออะไรแบบนี้เดี๋ยวสีหายพี่น้องเบิง้งว่าน้องหลาได้หน่อไม้ไลยบ่แต่ว่าเฮ็ดทันบ่ได,ด้เด้บอบ่ได้พอดอกแต่ว่าได้หน่อไม้อยู่เนาะนี่เดี๋ยวสีหายเบิ้งหน่อไม้ของดิ้นสั้นหน่อไม้ <laughs> เดินทางกลับบ้านได้วิว นี่ผลงานสาลาะมื่อนี้ห่านเราใหม่ได้ลายเติบเนาะพอได้แกงยูพี่นอกเดี๋ยวเมื่อเฮื่อนลงละสีปอกเราใหม่เนาะพี่นอกเราใหม่ไฟปลาพี่นอกแต่มันมีหน่อยมีใยนเด้อนี่ก็พอได้ยูเนาะนี่นี่อันนี้คือเราใหม่ของเอื่อยเพื่อนเนาะเพื่อนล้ยลายเติบพี่นอกเพื่อนนี้แบลว่าเพื่อนบอได้ค่าท้ายคลิปนะลงละค่าท้ายคลิปก็เลยแบบคอยได้เราใหม่จอดตะบังขัดพี่นลองอากล้ม มีหน้ำไม้ลายนี่หน,น,น,น้ำไม้ลายเนี่ยฮาน้ำไม้ยามนีก็อึดแน่เพระาะว่าฝนตกบ่ตกปายในใอยู่บา้านเฮาเนาะอันนี้คือหน้ำไม้ของดิฉันเองใหญ่ยยสุดของหมู่บ้านคืออันนี้นี่แดดน้ำไม้ลายเติบโดยสิพาพี่น้องเมื่อเชือนสิเมื่มมปอปอกมาใหม้เด้อบันดนี้หน้ำไม้ลายพี่น้อง สีน้าคนหาหละมัยมันตกอยู่ในคูเฮาได้ร่าจิมคุณ <c oughs> รัก <c oughs> เหมอราไม่อันตันบายาไปเอบาบาลได้กัารยิ่มยอย <c oughs> สอยเพินสอยเก็บป,ประสันว์พวกหลายๆอยดีพี่น้องคุณหลายหน่อยเดียวซื้อ นี่ของเอื้อยอันนี้ของวล,ลังลาจ้านี่กระเพาะได้แกงเนาะต้มจำเจวให้แซบป้ายบัน,นสิาพาทุกคนเมื่อบัน,นี้เนาะหาหน่อไม้สองคนกับเอื้อยถือเสียมถือกระบอกมาจุเซินเมื่อโอ้โหทางเมื่อบานทางปุยยางสับ ตงมนพาพงชันนี่หนาไม้ทางลังป้ายพี่น้องสิพาพี่น้องเมื่อฮือนเดอร์ล้วก็สิพาพี่น้องเมือปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้น้ำกันพี่น้องนีหน่อไม้อยู่ทางลังนี่แหละป้ายเมือน้ำกันเลย